ฝน ตกเลยบ่อยากออกจากบ้าน นายก เรื่องกฐิน ถ้าผู้ใดมาจอง ให้ฮู้นำแน่ แล้วก็มีหนังสือมาเซ็นลายลักษณ์อักษรกัน ไปจองกับผู้ใหญ่บ้านก็ทอกับผู้ใหญ่บ้าน พอเขาล่มมามันก็เขาก็เลยยากไป ผู้ใหญ่บ้านก็ดีใจมีผู้มาจองกฐินก็บ่ได้เตรียมอิหยังกัน ทางเจ้าวาดก็ดีแล้วมีผู้จอง ก็เลยบ่ได้สั่งเขาเฮ็ดป้ายวิเกตบ่ได้ลงชื่อ ผู้เป็นเจ้าภาพ ก็เลยเงียบๆไป ปกติมีมา ลงเฟซแล้วประชาสัมพันธ์แล้ว ทาง โคราช ผู้ใดจองส่วนตัวก็จะมีหนังสือ พินัยกรรม แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้าน ทายกเป็นพยาน คุยกันอย่างดีหมดละแล้วก็เซ็น เจ้าภาพมาบ่ได้ล้มเลิก เฮ็ดบ่ได้ ผู้ร่วมนำกันพากันปรึกษากันเฮ็ด อันนี้มันสาเหตุเพราะอะไรสาเหตุเพราะ บ่เจริญรอยตาม ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ลูกหลานบ่เฮ็ดนำบ่ง่าย พ่อแม่มาเข้าวัด ลูกบ่เข้าวัดนำ เมื่อบ่เข้าวัดก็ บ่มีความศรัทธาบ่อยากเฮ็ด ฉะนั้นเราต้องฟังผู้เป็นพ่อนำพ่อเป็นผู้จอง อันนี้บ่แม่นความผิดของผู้เป็นเจ้าภาพแต่ว่าผู้จองเสียชีวิต แต่ว่าลูกบ่เฮ็ดนำบ่กล้า เพราะว่าเพิ่นคิดว่าบุญกฐินคือบุญใหญ่ ดีที่เพิ่นมา ร่วมนำ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาหาเจ้าภาพบ่หาเจ้าอาวาส เพิ่นมาหาแต่ผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียว บ่กล้าเข้ามาเป็นหยัง เจ้าของ ต้องมา ผมเฮ็ดผิดแล้วครับอะไรนั่นก็ ความศรัทธามันก็เกิดขึ้นแล้วก็ผู้ที่ร่วมงานกับเพิ่นนำก็สิเพิ่มขึ้น ถ้าเฮ็ดบ่ได้เฮาก็ได้โยนให้ผู้อื่น ผมเฮ็ดบ่ได้เด้อครับโยนให้ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็สิปรึกษากัน แต่เนิ่นๆที่จริงมันก็ บ่ได้มาอยู่ปลายช่วงเดี๋ยวใกล้ออกพรรษาดอกมัน เพิ่นบ่ติดต่อมา ว่า พอเสียชีวิตแล้ว เฮ็ดจังได๋กฐินเนี่ยบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยบ่เคยเข้าวัด เห็นโยมบางสิ พอพาเข้าลูกบ่เข้า จากนั้นเฮาก็ปฏิบัติตามผู้เป็นพ่อเป็นแม่เด้อโยม เพิ่นใส่บาตร เฮาก็ เตรียมหุงหาอาหาร เฮ็ดนำพ่อแม่ เพิ่นใส่บาตรเพิ่นพาใส่บาตรเฮาก็ใส่นำเพิ่นเพิ่นบ่อยู่นะ มันมีคำมาพจน์ สามีบ่ได้อยู่บ้านไปค้าขาย ไปทำธุระเรียกว่าไปทำธุระชั่วคราว ผู้เป็นภรรยา ต้องเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรทุกเช้าทุกเช้า พอมื้อหลังมาก็รำคาญรำคาญขี้คร้าน เขากินแล้วก็บ่ทิ้ง ปล่อยมันบูดบูดแล้วก็มา พระเพิ่นรับไปแล้วเพิ่นก็ฉันบ่ได้มันบูด วันหลังเพิ่นเลยบ่มาจ้อย ก็บอกว่าเพิ่นสัตเพิ่น ละแล้วเพิ่นบ่มาแล้ว สอบไปสอบมาก็ว่าโอ้ภรรยา ก็บ่มีศรัทธา แล้วก็บ่อยากเฮ็ดต่อ ก็เลยขับไล่ออกจากบ้าน ดังนั้นในวัดเวลาเฮามาแล้ว นอบน้อมเข้า พอพาเข้าลูกบ่เข้า มันก็เลยแปลกแปลไป อาตมาเห็นมาอยู่นี่ จะได้20แล้วบ่10กว่าพรรษาแล้ว เห็นแม่อ้อย แม่อ้อยแสนเสาเนาะ โอ้ยเราอยู่ทางตะวันออกเรายางมาก ปัจจุบันมีลูกสืบทอดมา3คน มีพ่อใหญ่แหประจำ พ่อใหญ่แหบ่เคยขาด เรียกว่าเจริญรอยตามพ่อแม่ บางคนพ่อแม่ตายแล้วเคยเข้ามาถือศีลอุโบสถ ลูกบ่นำจ้อยที่นี่ ลูกบ่เข้านำ พอพ่อแม่ตายแล้วก็ลูกก็เฉย ลูกก็เจริญรอยตามพ่อแม่
เป็นนั้นเนาะ
เขาบ่ได้มานี่ เขาก็ไปทางอื่นก็ได้ เพราะว่าเขาถือปฏิบัติ เรียกว่าเขาปฏิบัตินำพ่อแม่ พ่อแม่พาเข้าวัด พ่อเพิ่นเสียแล้ว เขาก็ปฏิบัตินำ เฮ็ดนำพ่อแม่นำ
ลากลับไปแล้ว แล้ว กลับแล้ว
สงสารแต่พ่อแหล่แล้วเนาะ พ่อแหล่ดวงจำปา เพิ่นบ่ได้เข้าวัด บัดนี้ตายแล้ว บัดนี้เงียบที่นี่ เป็นตามาเข้าวัดนำบ่
นี่มารับกับปาก
แม่หวันกับลูก เขามาบ่ได้ เขาก็ใส่บาตร ใส่บาตรให้พ่อ โดยเฉพาะเดือนนี้ เดือน 10 เดือนสำคัญ ไปฟังในธรรมะแล้ว เพิ่นว่าบ่ต้องห่วงเดือน 10 ดอก ทำบุญ บุญก่อสร้างบ่ต้องห่วงปานใด เฮาบ่ได้เฮ็ดก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเฮาเฮ็ดบุญซุมื้อ ทำบุญซุมื้อ ทำบุญใส่บาตร กรวดน้ำ ไปทำบุญโมทนาบุญ บ้านอื่น เฮาก็ทำบุญ ปล่อยนกปล่อยกา ปล่อยปลา เฮาก็ทำบุญ ปล่อยชีวิต บ้านใดเพิ่นมีงาน เฮาก็ไปร่วม ไปอนุโมทนาสาธุ มาทำบุญนำเด้อ ทำไปแล้วเฮาก็กรวดน้ำหาพ่อหาแม่ กรวดน้ำหาผู้เจ้าของงาน บ่ได้บุญดอก ผู้เพิ่นรับนำ เพียงแต่เฮากล่าวเอา กล่าวถึงผู้เป็นพ่อเป็นแม่ พ่อแม่ยังอยู่ เฮาก็กล่าวถึงปู่ย่าตายาย เรียกว่าเอิ้นเอา อย่าเอิ้นชื่อเล่นเพิ่น เอิ้นชื่อแท้ๆ พ่อนั่นพ่อนี่ ก็เอิ้นไปนำ เขาบ่ฮู้ชื่อไป เฮาก็ว่าญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย คือพระเจ้าพิมพิสารนั่นแหละ พระเจ้าพิมพิสารบ่ฮู้ชื่อญาติ เพิ่นบอกว่า ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย เพิ่นว่า
ขอไว้จักหน่อย
ก็ ขอเว้าอีกจักหน่อยนะครับก็มื้อนี้ ข้าวต้ม มอบหมายให้ คุณสนิทเล่านอกนะครับเป็นคนเฮ็ดนะครับเพราะว่าน้ำปานะก็จะเป็น คุณแม่หมูนะครับ แม่บ้านผู้ใหญ่ผู้กันนะครับก็จะเป็นน้ำเกี่ยวกับน้ำปานะพอดีแม่บ้านไปเบิ่ง แม่อยู่ร้อยเอ็ดนะครับผ่าตัดนะครับผ่าตัดเกี่ยวกับใส่เรื่องตรงหน้าท้องนะครับก็ตอนบ่ทันได้กลับมามื้อวันที่30ก็สิพาแม่ไปหาหมออีกรอบนึงนะครับก็ ช่วงนี้ผมอยู่คนเดียว บ้านร้านก็ปิดไปไปมาๆหมู่บ้านก็แล่น บ่ค่อยว่างนะครับก็ ตอนนี้ภารกิจหลายหมู่บ้านก็ไปเคารพธงชาติ นะครับ ก็บ่ค่อยว่าง อยู่คนเดียว อยากแต่น้ำไก่น้ำหมา แม่บ้านบ่อยู่ นะครับก็มอบหมายให้คุณสนิทเล่านอกเป็นคนอาสาเฮ็ดข้าวต้มเพื่อจะมาถวายตอนเช้านะครับของมื้อนะครับ ก็ จึงบอกพ่อพี่น้องให้รับทราบนะครับพ่อขาวแม่ขาวนะครับ กับผมก็ สิมีสำเร็จนะครับ
เวลาตั้งกล้องก็อย่า ห่วงอย่างเดียว ย่านรุด เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาฟ้องกันได้ อันนี้ตั้งกล้อง ถ่ายวิดีโอสิเราว่ามันตั้งสด ถ้าสดไปแล้วโอ้ยเขา เดี๋ยวเงินนำเอาง่ายๆตัวเดี๋ยวนี้สมัยนี้ เดี๋ยวนี้เขาก็ระวังนำ เวลาเขาไป ถ่ายสดในงาน ต่างๆถ่ายสดไปน้ำรถแน่โซลีกันแน่นิท่ากันน้ำแน่ ไปเปิดดูใน ถ่ายสดหนึ่งพระกับโยมไปตุลาคุณบอกโซลีกันโอ้ยบอกเรื่องไม่ออกเลย โอ้ยเขากับพี่ไป ถ่ายสดเด้อครับผมเด้อ เพิ่นเลยครับครับครับปิดเลย ถ่ายทอดสดไลฟ์สดนะวิดีโอ แล้วก็เว้าพื้นพระน้ำแน่ เว้าพื้นไม่ออกน้ำแน่ สงสัยไปประชุม แต่ว่าบ่บอกชื่อดอกว่าวัดแต่บ่แม่นอำเภอหนองหงส์ดอกแต่ว่าจังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนั้นสำคัญนำ พอไปแล้วคนเขาลบแล้วที่ว่าเขาแคปหน้าจอกลับ แคปข้อความไป
นั่งที่ไหน นั่งดีแน่ เราก็ต้องนั่งดีๆ บางคน
หลังจากฉันภัตตาหารเสร็จเนาะ ก็ไปเตรียมข้าวสาก ผู้ละห่อก็พอแล้วเนาะ ผู้ละพวง
ว่าพวกเดียวก็หายแล้ว
หรือว่าบางคนไปขาย เอามาแจกหมู่นำ เข้าไปยายแล้วก็ไว้แล้วก็สิพากรวดน้ำ กรวดน้ำแล้วแล้วก็สิบอกโยมตีกลอง เป็นสัญญาณให้เฮาหยิบ แนวบ่ทันยายบ่ทันอะไรก็ผู้หนึ่ง ตอนนั้นผู้ใดเคยจำได้ไหม จำพ่อใหญ่อินเนาะ เพิ่นย่างลงไปก็ตีกลองเลยเนาะ เพิ่นว่าไปตีกลองเด้อ เพิ่นว่าสิไป ผู้นั้นบ่ทันมีหน้าเลย เอาครับ
ครับ ก็
แล้ว
ซึ่งตอนเช้านี้ก็เป็นการทำบุญตักบาตรวันพระตามปกติ ครับ ตอนเพลครับ ตอนเพลเป็นทำบุญข้าวสาก พี่น้องเด้อ บุญข้าวสากมื้อนี้ก็มีเทศน์อานิสงส์หนึ่ง การเกี่ยวกับบุญข้าวสาก ความเป็นมาของการทำบุญข้าวสาก ทำมาแต่สมัยใด จนมาฮอดปัจจุบัน ก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์คุณหลวงพ่อขึ้นแสดงธรรมให้ฟัง ครับ มีแต่ขอการเทศน์ทุกครอบครัวเฮียนเฮาล่ะครับ ผู้ละกันผู้ละกันมาร่วม ครับ ฟังเทศน์นำกันตอน